ดีนะครับ คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เขาได้ตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG อยู่ที่ 423 บาทต่อถังถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ แล้วก็ก๊าซรถยนต์ NGV ไปจนถึง 15 มิถุนายน 2566 ซึ่งจากสถานการณ์ราคาขายปลีกก๊าซ NGV ตั้งแต่ปลายปี 2564 ต่อเนื่องมาถึงปี 2565 เนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับ ภาครัฐจึงได้มี มาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่ง ในมาตรการนี้นะครับ เขาเห็นชอบคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV โดยให้กระทรวงพลังงานเนี่ยขอความอนุเคราะห์ ทางปตท.นะครับกำหนดราคาขายปลีกดังนี้ รถยนต์ทั่วไปนะครับให้คงราคาขายปลีกอยู่ที่ 17 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่ 16 มีนาคมถึง 15 มิถุนายน ส่วนรถแท็กซี่ในโครงการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันของปตท.เนี่ยให้คงราคาขายปลีก 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นเวลา 3 เดือน เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเห็นชอบสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลในน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็วให้เป็นไปตามสัดส่วนการผสมดังนี้น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B7 ไม่ต่ำกว่า 6.6% และไม่สูงกว่า 7% น้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดาไม่ต่ำกว่า 6.6% และไม่สูงกว่า 10% และน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B20 ไม่ต่ำกว่า 6.6% และไม่สูงกว่า 20% โดยมีผลตั้งแต่ 1 เมษายนไปจนถึง 30 กันยายน 2566 เพื่อไม่ให้ต้นทุนเนื้อน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น และก็ลดภาระกองทุนน้ำมันในการรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ล่าสุดกบง.นะครับเขาได้เห็นชอบคงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ขายส่งหน้าโรงกลั่นอยู่ที่ 20 บาท 91 สตางค์โดยประมาณนะครับต่อกิโลกรัมเนี่ย หรือ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมเนี่ยตั้งแต่ 1 เมษายนไปจนถึง 30 มิถุนายน 2566 นะครับ